เฮ้ยเอาละหอถึงเป้าหมายแล้วเฮ้ยกระโดดเอ้ยนี่รถชูชีพ เออเนี่ยละแค่นี้เราก็จะ landing อย่างปลอดภัยเฮ้อ
Landing ปลอดภัยความจันไรแค่นี้เดียว
แต่เด็กๆนี่เนี่ยตำรวจแกนี่ก็ตายแล้วจบปัญหาแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหชิบหายสร้างรถมาเผากูตาย
มันคืออะไรเนี่ย
โอ้รถเครื่องบินอย่างหล่อๆนี่เป็นไงแบบไม่ต้องติดเครื่อง
ไหนดูซิว่ามันคืออะไรที่มันใบพัดเฮลิคอปเตอร์นี่หว่ามันเอาอะไรไปจากไหนไม่รู้เพราะว่า เราเป็นหมูสับเลย
สับเป็นหมูสับเอ๊ะเดี๋ยวนะมีสายเข้าขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง ชิบหายโทรศัพท์มาเป็นตู้เลย ดูมันมาไงเนี่ย
ถอยไปคนกำลังขับรถไม่ถอยใช่ไหมงั้นเดี๋ยวฉันชนแกเลยนี่
เฮ้ยรถมาหลบแป๊บ
โอ้ยจะชนกูอีก
แน่
ถึงตัว
ยิงแม่งเลยนี่ ยิงเล่นแม่งเลยไม่มีอะไรทำ
รถฉันกราบรถฉันทำไมไม่กราบรถฉันไม่กราบใช่ไหมงั้นตายซะเถอะ
เดี๋ยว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 
คุม
ลอยมาขนาดนี้ไม่ติดปีกแล้วบินมาเลยไร
B1ไม่รู้เป็นไรอ่ะเครื่องบินไปไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูให้นะB2รอแป๊บหนึ่ง
เออดูให้หน่อย
อ่ะปิดประตูเลยเดี๋ยวยุงเข้า
เดี๋ยวปิดให้แล้ว
เชื่อไอชิบหาย
เอาละเพื่อนวันนี้เราก็จะมาล่าสัตว์กันที่ป่านี่แหละนายไม่ต้องห่วงนะป่าเนี่ยฉันคุมอย่างดีที่นี่ปลอดภัยมากบอกไว้ก่อนเลยเทเวอร์ทุกสิ่งทุกอย่างฉันคุมได้หมดนะไม่ต้องกลัวปลอดภัยแน่นอนเพราะฉะนั้นแมวมาแล้วระวังระวังระวัง
ไอ้นี่โอ้ไม่ใช่ชิบหาย ไม่เอามึงล่อตายเลยไอ้ชิบหาย
และนี่ก็คือการแข่งรถในเกม GTA V แต่ขับเลยเช็คฮัลโหลรถที่สั่งไปได้ยังได้เลยครับลูกพี่รถมารับแล้วเดี๋ยวเวลานาน
นี่ลูกรถมาหาพ่อเนี่ยลูก
กอดพ่อเลย
พ่อไม่พ่อรักไม่นะพ่อ
อ้าวชิบหาย ตายหาเลยหาเลย
จะไปเนี่ยก็หูชิบเป่งเลยนั่นตายซะเถอะไอ้นี่นี่เนี่ย
โดนรถทับอีก
เฮ้ยตำรวจ
ไปดีกว่า
เฮ้ยตำรวจเหรอนี่ไงถึงรถนี้แล้วโอเคเดี๋ยวเราก็รอแล้วที่ตำรวจก็จับเราไปได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันอะไร
โอ้ยสั่นหัวกูเต็มเต็ม
เอาละรถแรงก็เหินไว้หายังเราอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไป
ชิบหายสับเป็นหมูสับอีกแล้ว
นะนี่คือการจับกุมยกจังแรมาซะไม่งั้นนะแกโว้ย
เฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชนโดน
หัวกู ตูดผี